สนับสนุนโดยมูลนิธิ Miracle of Life
Wow Bunthoeng
สวัสดีครับ กลับมาพบกับวุ้นในรายการ Wow Bunthoeng สาระบันเทิงแบบไม่จำกัดค่ายเลยนะครับแล้วโหวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันจันทร์ต้นสัปดาห์เลยนะครับ วันที่ 6 ตุลาคมนั่นเองครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมมีความสุขกันดีหรือเปล่าครับ ซึ่งวันนี้วุฒิได้ขนทุกความสุขมาให้คุณผู้ชมได้อย่างแน่นอนใน Wow Bunthoeng ในวันนี้นะครับอ่ะไปช่วงแรกกันเลยดีกว่าครับกับช่วงของว้าวอัปเดต
ว้าว อัปเดต
มาอัปเดตข่าวแรกกันเลยนะครับ ถือว่าเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเลยนะครับในโลกของอินเทอร์เน็ต กับเรื่องของตลกดังอย่างพี่โป้งเหน่งเชิญยิ้มนะครับที่ได้มีข่าวออกมาว่าทิ้งคุณแม่ให้อยู่ที่วัดครับผมงานนี้ถือว่าโอ้โหกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างหนักเลยครับ จนทำให้พี่โป้งเหน่งเนี่ยต้องออกโรงมาชี้แจงกับข่าวนี้ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
จากที่ผมไปรับแม่มาแล้วนะฮะกลับมาอยู่บ้าน คุณแม่มาอยู่ได้ประมาณเดือนกว่าๆคุณแม่อยู่ไม่ได้
เรียกได้ว่างานนี้นะครับเลยทำให้พี่โป้งเหน่งเชิญยิ้มเนี่ย
สาเหตุอะไรครับที่อยู่ไม่ได้หนึ่ง เหงาสองแกไม่มีความผูกพันกับในครอบครัวผม
ได้ควงภรรยาออกมาชี้แจงข่าวเรื่องทิ้งคุณแม่นะครับโดยเจ้าตัวก็บอกว่า
พอเบื่อปั๊บแกก็หนีไป หนีไปก็ไปตามตามก็สรุปแล้วก็คือว่ากลับไปที่เก่าครับก็คือที่วัดพญาสุเรน
ตกใจกับข่าวมากเพราะว่าพร้อมกับเปิดเผยนะครับว่าหลังจากที่รับแม่มาอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ยแม่ก็มีอาการเหงาครับผมเลยหนีไปอยู่ที่วัด ซึ่งทางหลวงพ่อที่วัดนะครับบอกว่าจะคอยดูแลคุณแม่ให้ยันเลยนะครับว่าไม่ได้ทอดทิ้ง ช่วงนี้ก็ยังส่งเงินให้ตลอดครับผมพร้อมบอกว่าตนแล้วก็ลูกๆเนี่ยก็มีการไปเยี่ยมอยู่บ่อยๆ ไม่ได้ทอดทิ้งอย่างที่เป็นข่าวแน่นอนครับ ส่วนเรื่องแผลของคุณแม่ที่แชร์กันในสื่อโลกโซเชียลนั้นเนี่ยเนื่องจากคุณแม่ตนเนี่ยได้ล้มครับผมที่ได้ไปผ่าเข่านะครับแล้วก็เป็นแผลติดเชื้อขึ้น ตอนนี้เนี่ยแม่ก็ได้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว พร้อมบอกว่าตอนนี้โอ้โหเครียดมากเลยครับเพราะว่าโดนสังคมรุมประณามวอนเลยครับขอร้องของคนในสังคมเลยว่าด้วยโปรดเห็นใจตนแล้วก็ภรรยานะครับโปรดอย่าเข้าใจผิดคิดว่าตนเองเนี่ยทิ้งแม่ตามที่เป็นข่าวในโลกโซเชียลครับผม
ผมไปรับแม่มาแล้วนะฮะกลับมาอยู่บ้าน คุณแม่มาอยู่ได้ประมาณเดือนกว่าๆคุณแม่อยู่ไม่ได้ สาเหตุอะไรครับที่อยู่ไม่ได้หนึ่ง เหงาสองแกไม่มีความผูกพันกับในครอบครัวผมพอเบื่อปั๊บแกก็หนีไปหนีไปก็ไปตามตามก็สรุปแล้วก็คือว่ากลับไปที่เก่าครับก็คือที่วัดพญาสุเรน จริง ๆ แล้วผมก็พูดง่ายๆนะเหวอเลยนะเหวอทั้งวันเลยนะถ่ายละครอะไรต่ออะไรไม่รู้เรื่องเลยขับรถนี่ใจลอยเลย แม่ผมถึงผมไม่ได้ไปเอง ผมก็ต้องให้ลูกผมไปดูแลนะครับไม่ได้ทิ้งนะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆแล้วก็สังคมทุก ๆ ท่านนะฮะพวกสื่อมวลชนเนี่ยคงเป็นกลางให้ผมนิดหนึ่งนะฮะเป็นกลางแล้วก็จะช่วยกันนิดหนึ่ง
มาต่อกันที่ข่าวนี้เลยครับผมถือว่าตกเป็นประเด็นในเรื่องของดาราปริศนาอักษรย่อนะครับที่มีการไปตัดชุดตามร้านแล้วไม่จ่ายเงินโดยอ้างว่าเป็นดาราเลยได้ใส่ชุดฟรีนะครับเลยทำให้สาวเนยโชติกาวงศ์วิราชเนี่ยต้องออกมาปฏิเสธข่าวว่าไม่ได้เป็นดาราปริศนาคนนั้นซึ่งเผยนะครับว่าตกใจแล้วก็งงกับข่าวนี้มากเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยมีสไตลิสต์เป็นคนดูแลพวกเสื้อผ้าให้อยู่แล้วซึ่งไม่น่าจะเกิดปัญหาแบบนี้ครับผมแล้วทุกครั้งเนี่ยที่ไปยืมกับทางร้านที่ให้ยืมเสื้อผ้าก็ happy ดีไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย
ปกติเนี่ยก็ไม่เคยได้ยินข่าวอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็แก้ค่ะอาจจะเป็นการสื่อสารที่ผิดหรือเปล่าแต่ว่าก็ยังมั่นใจว่าไม่ใช่เราแน่นอนปกติเวลาเราไปเองเนี่ยเราจะมีน้องสไตลิสต์ที่จัดการดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนแบรนด์เสื้อผ้าที่ น้องเขาไปนั่นนี่มาก็ทุกคน happy หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ ก็ส่วนมากก็ไม่มีนะคะส่วนมากเราจะเป็นรู้สึกขอบคุณเขามากกว่าอะไรอย่างงี้ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะคะ
และอีกหนึ่งคนนะครับที่เจอปัญหาเดียวกับสาวเนยโชติกานั่นเองก็คือสำหรับนางเอกสาวมิ้นท์ชลิดานั่นเองครับที่ล่าสุดเนี่ยเจอกระแสข่าวนางเอกอักษรย่อมอม้าทำพิษเหมือนกันครับซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาชี้แจงนะครับว่าตนเนี่ยไม่ใช่นางเอกอักษรย่อมอม้าที่มีปัญหากับกองถ่ายแบบแล้วก็เบี้ยวเงินร้านตัดชุดซึ่งเผยครับผมว่าไม่ซีเรียสกับกระแสข่าวแล้วก็ยอมรับนะครับว่าไม่รู้สึกอะไรกับข่าวด้านลบอักษรย่อมอมาที่ทำพิษอยู่นี้พร้อมเผยครับว่าตนไม่ใช่คนที่มีนิสัยตามที่เป็นข่าวอีกด้วย
แบบถ้าเปลี่ยน location อะไรอย่างเงี้ยไม่มีแน่นอนค่ะ ไม่เคย ตอนอ่านก็ตกใจเหมือนกันค่ะ แต่ว่าพออ่านอ่านไปเรื่อยๆ พอรู้รายละเอียดแล้วก็รู้สึกว่าเออมันเราไม่เคยทำแบบนั้น แล้วแบบเพื่อนๆวงการแฟชั่นก็จะรู้ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ <laughs> ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่า ยืมไปออกงานอะไรอย่างเงี้ยมีแต่ถ้าเกิดว่าไปสั่งตัดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ะ
มีเบื่อบ้างไหมแบบเจอแต่ข่าวแบบเนี้ย
ไม่ค่ะก็เป็นเรื่องปกติเนาะที่เจอกันอยู่บ่อยๆ
เรียกได้ว่าพร้อมออกมาฟันธงเรียบร้อยแล้วนะครับกับการันตีความมันความแซ่บสุดอลังการเลยครับสำหรับคอนเสิร์ตฉลอง 20 ปีกับคอนเสิร์ตขนนกกับดอกไม้ The Original Returns นั่นเองนะครับของพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตที่จะเปิดจัดการแสดงในวันเสาร์ที่ 28 กุมภาพันธ์และอาทิตย์ที่ 1 มีนาคม 2558 ปีหน้านั่นเองครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับโดยล่าสุดเนี่ยพี่เบิร์ดได้ควง 5 ดอกไม้สาวไม่ว่าจะเป็นพี่ใหม่เจริญปุระพี่คริสติน่าอากีล่าพี่มาชาวัฒนาพานิชพี่แอมสาวลักษณ์แล้วก็พี่ก้อยสรัญญานั่นเองครับซึ่ง tag team กันออกมาเผยเลยนะครับว่าตอนนี้ยืนยันคอนเสิร์ตขนนกกับดอกไม้เนี่ยไม่มีการเลื่อนอีกอย่างแน่นอนซึ่งแย้มนะครับว่ามีการวางแผนเตรียมเซอร์ไพรส์แล้วก็ความประทับใจให้กับคนดูอีกด้วย ขณะเดียวกันก็เผยถึงชุดเสื้อผ้าหน้าผมบนเวทีว่างานนี้โอ้โหทุกคนจัดเต็มอย่างแน่นอนครับ
เป๊ะครับ ความฟิตความพร้อมเป๊ะมากครับช่วงนี้ลองสังเกตดูหน้าทุกคนว่า
สดใสมาก
สดใสมากครับ ความพิเศษคราวนี้เข้มข้นขึ้นมามากครับ ในเรื่องของ production ด้วยและในเรื่องของเพลงด้วย
นอกจากนี้ยังมีแขกรับเชิญเพิ่มเติมไหมคะ
ตอนนี้ก็เดินชนกันแล้วนะจ๊ะ แต่ก็ยังไม่แน่เราอาจจะมีก็ได้ วันจริงจะ มันต้องแน่นแน่นอนครับ เพราะแต่ละนางเนี่ยไม่มีใครยอมกันเลยครับ
งานนี้ต้องสนุกแน่ๆเลยครับผมอ่ะมาถึงข่าวของพระเอกมาทะเลนนะครับวิกเจ็ดสีอย่างหนุ่มพอสลันที่ล่าสุดเนี่ยเงินเพิ่งหายไปที่สนามบินใช่ไหมครับตอนนี้ก็มีกระแสข่าวออกมาอีกแล้วว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนผู้ใหญ่ทางช่องเนี่ยสั่งให้ลดน้ำหนักโดยด่วนซึ่งล่าสุดนะครับมาเจอหนุ่มพอสที่งานท่องโลกกว้างด้วยความหอมเจ้าตัวก็ได้ออกมาชี้แจงครับผมว่าตนไม่ใช่พระเอกที่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวอย่างแน่นอนแต่ว่ายอมรับนะครับว่าโดนผู้ใหญ่สั่งลดน้ำหนักจริงซึ่งเผยที่อ้วนขึ้นนะครับเพราะว่าทำงานหนักจนไม่มีเวลาออกกำลังกายนั่นเองครับ ซึ่งงานนี้นะครับหนุ่มพอสก็บอกว่าไม่รู้สึกอะไรหากมีคนทักว่าอ้วนจนออกมาทางแก้มนั่นเองครับ
<laughs> ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไหมจริงๆก็ช่วงนี้ฮะช่วงนี้มันเราไม่ค่อยได้เข้าฟิตเนสสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ไม่ได้ปล่อยตัวถึงขนาดนั้นนะเราก็ยังไปแบบว่ายังไปทำหน้าบ้างยังไปทำอะไรบ้างนะฮะแต่บางทีช่วงนี้ไม่ได้ออกกำลังกายแค่นั้นเอง
พอโดนทักแบบนี้มีหน่อยๆบ้างไหม
สบายครับผมชิลๆมากเลยปกติฮะชินละ
จะไปทำอะไรกับหน้าบ้าง
ปล่อยเลยครับปล่อยให้เป็นตามธรรมชาตินะครับธรรมดาดีกว่าฮะเดี๋ยวยิ้มยากไม่เอาสวัสดีครับพี่ยังไงเนี่ย นี่ยิ้มแล้วยิ้มแล้วไม่เอาไม่ชอบ
โหถือได้ว่ายังหล่ออยู่เหมือนเดิมเลยนะครับอ่ะมาถึงข่าวของพระเอกหนุ่มแท็กภรัณยูกันบ้างดีกว่าที่หลังจากที่กลับมาคืนดีกับดีเจต้นหอมนะครับโอ้โหก็เห็นมีการสวีทกันมากขึ้นเลยครับผมล่าสุดเนี่ยหนุ่มแท็กก็เผยว่าทั้งคู่ได้มีการตั้งกฎให้มีวันสารภาพบาปซึ่งถือว่าเป็นวันที่10ของทุกเดือนนั่นเองครับเพราะว่าจะได้มีเวลาปรับความเข้าใจให้ตรงกันแล้วก็มีเวลาได้คุยกันมากขึ้นด้วยในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับกับกระแสข่าวอยู่ก่อนแต่งเพราะว่าครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเนี่ยรับรู้แล้วก็เข้าใจด้วยครับ ส่วนเรื่องแต่งงานที่อีก3ปีเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหนุ่มแท็กเนี่ยกำลังทุ่มเงินหมดหน้าตักเลยในการสร้างวิลล่าที่เชียงใหม่กับคุณพ่อนั่นเองครับ
เราก็เติมความหวานให้ตลอดครับ หลังจากที่เราคุดมานานครับ happy ครับ ตอนนี้ก็ทำแต่งานมีเขามีงานมีครอบครัวครับ คือผมบอกตรงๆเลยนะฮะ ว่าผมก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะครับ การที่เราจะอยู่ด้วยกันหรือว่าเรา มันไม่ใช่เรื่องผิดครับผมทุกคนลบภาพโลกสวยไปเลยนะ เอาชีวิตจริงเลยนะ ไม่ใช่ดาราเขาก็อยู่ คือยังไงอยู่ด้วยกันจับมือกันเงี้ยเหรอหรือว่า <laughs> คุณพ่อผมรู้คุณแม่เขาก็รู้คือรู้หมดครับ เราไม่ได้ปิดอะไรอยู่แล้วครับ ผมขอทำวิลล่าที่เชียงใหม่เสร็จก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ากี่ปีครับ ประมาณไม่เกิน3 ปีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับความบันเทิงช่วงแรก แต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับ ช่วงหน้าเราจะมาอัปเดตเรื่องราวของคนในวงการกันบันเทิงกันต่อสักครู่เดียวที่ Wow Bunthoeng ครับ
บันเทิง ว้าว อัปเดต
กลับมาอัปเดตข่าวในวงการบันเทิงกันต่อนะครับ โอ้โห มาเริ่มกันที่ข่าวนี้ต่อเลยที่หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับมีกระแสข่าวว่าทั้งคู่เนี่ยเกาเหลากันก็คือสาวเปิ้ลไอรินกับสาวกระแต กับสาวใบเตยอาสยามนั่นเองนะครับ ซึ่งงานนี้ล่าสุดเนี่ยสาวเปิ้ลไอรินก็ออกมาบอกว่าไม่รู้จักกับสาวใบเตยอาสยามแล้วก็ยังถามกลับด้วยนะครับว่ามีชื่อนี้บนโลกใบนี้ด้วยเหรอ โอ้โห งานนี้จะเป็นยังไงไปชมข่าวนี้กันเลยครับ จากประเด็นเรื่องที่สาวใบเตยอาสยามนะครับปฏิเสธว่าไม่ได้กดไลค์เพจแอนตี้เปิ้ลไอรินแต่แหล่งข่าวต่างๆก็ยืนยันเลยนะครับว่าสาวใบเตยนั้นได้ไปกดไลค์จริงๆล่าสุดครับผมเปิ้ลไอรินก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับว่าไม่สนเรื่องที่ใบเตยเนี่ยไปกดไลค์แฟนเพจแอนตี้เลยพร้อมถามกลับกับนักข่าวนะครับว่ามีคนที่ชื่อใบเตยอยู่บนโลกนี้ด้วยหรอส่วนเรื่องอีกฝ่ายที่ไปบอกยกเลิกงานนะครับเพราะว่ามีชื่อตนเนี่ยก็ตนก็ไม่ได้คิดว่าผิดอะไรจึงไม่จำเป็นต้องหลบหน้าใครนะครับขอเชื่อของเรื่องกฎแห่งกรรมมากกว่าซึ่งเผยนะครับตอนนี้ก็ได้มีการทำบุญกรวดน้ำให้อีกฝ่ายแล้วด้วย ทางด้านเรื่องของ MV นะครับล่าสุดที่ถูกโกงไปแล้วก็ไม่เป็นไปตามที่คุยกันไว้กับทีมงานตอนนี้ก็คิดไว้แล้วครับว่าจะขอรื้อแล้วก็ถ่ายใหม่ทั้งหมดเลย
ไม่เคยได้ยินนะคะ ก็ คงไม่มีในโลกมั้งคะเพราะว่าตัวเขาเองก็บอกว่าไม่มีเพจนี้ในโลกก็คงไม่มีเรื่องนี้ในโลกอะค่ะเปิ้ลว่า แอปนี่ใครๆใช้ก็ได้ไม่ได้เจาะจงว่าต้องชื่อนั้นหรือชื่อนี้อะค่ะจริงๆเปิ้ลไม่ใช่คนสวยหรือ perfect อะไรจะใช้แอปก็ไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าเปิ้ลบอกว่าเปิ้ลเกิดมาเปิ้ลไม่เคยใช้แอปเลยอะค่ะทุกอย่าง perfect หมดเลยรูปออกมาก็ยังไงก็อย่างนั้นเปิ้ลว่ามันแปลกมากกว่าค่ะนี่เปิ้ลใช้แอปจริงๆใช้หลายแอปด้วยค่ะ
มาต่อกันที่คู่นี้เลยครับกับหนุ่มเอี้ยงสิทธาแล้วก็แจมเนโกะจัมนะครับที่ได้ควงคู่กันออกงานเปิดตัวช่อง 2 เผยครับผมว่าเพื่อตอกย้ำกระแสละครชิงรักหักสว่านล่าสุดนะครับหนุ่มเอี้ยงก็ได้มีการหอบดอกไม้ไปให้สาวแจมถึงคอนเสิร์ตด้วยโดยหนุ่มเอี้ยงนะครับก็บอกว่าเป็นการให้กำลังใจตามปกติ ส่วนทางด้านสาวแจมก็เผยนะครับว่ายังไม่ใจอ่อนแต่ขอดูไปก่อนเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะครับช่วงนี้ซึ่งตอนนี้ก็สนิทกันในระดับหนึ่งแล้วก็คาดว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามาจากกระแสละครนั่นเอง ส่วนทางด้านเรื่องส่วนตัวนะครับก็มีคุยกันบ้างอยู่เรื่อยๆเลยแต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเพื่อนผู้ชายที่สนิทที่สุดครับผมแล้วก็อยากจะให้ดูกันยาวๆไปก่อนอนาคตข้างหน้าเนี่ยคงจะต้องค่อยๆดูกันไป
แบบว่ากระแสด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอย่างแฟนๆละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ดูแบบชิงรักหักสวาทก็จะแบบชอบแบบคุณหารกับบุษบาบันแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปตลอดเนาะว่าเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ อนาคตแล้วกันครับ ใช่
ดูไปทั้งคู่ก็น่ารักเหมือนกันนะครับเนี่ยเอามาต่อกันที่สาวคนนี้เลยดีกว่าครับที่เจอกระแสว่าทำศัลยกรรมอีกรอบซะแล้วครับสำหรับกระแตอาสยามซึ่งเธอก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าเธอไปดัดฟันมาอีกรอบมากกว่าใบหน้าจึงดูเปลี่ยนไปนะครับผมพร้อมกับดูแลตัวเองมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายทุกวันเลยจึงอาจจะทำให้ผอมลงซึ่งในขณะที่มีข่าวนะครับว่าแอบกิ๊กกักกันอยู่กับหนุ่มก้าวจิรายุเนี่ยโอ้โหไม่เป็นความจริงเลยครับเพราะว่าไม่ได้มีอะไรเลยแล้วก็เธอเนี่ยไม่เคยร่วมงานกันด้วยแต่ยอมรับนะครับว่าชินกับข่าวแบบนี้อยู่แล้วซึ่งตอนนี้ก็ยืนยันเลยสถานะโสดแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะมีผลงานเพลงใหม่ด้วยแล้วก็ผลิตภัณฑ์ผิวหน้าที่เป็นของตัวเองอีกด้วยครับ
ดูแลตัวเองมากขึ้นโดยที่ออกกำลังกายเนาะแล้วก็ฟิตตัวเองมากขึ้นมันผอมลงแล้วก็เลยอาจจะทำให้เราดูเพรียวด้วย ตอนนี้เหรอคะว่างค่ะก็มีความสุขกับงาน แล้วก็ตอนนี้เหมือนเราเตรียมทำผลงานหลาย ๆ อย่างทั้งเพลง แล้วก็เดี๋ยวจะทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับครีมบำรุงหน้าด้วย เพราะว่าช่วงนี้ก็แบบ happy กับผิวตัวเอง
ยังไงก็สาวกระแตก็บอกแล้วนะเพราะว่าออกกำลังกายนั่นเองตนก็เลยดูดีขึ้นนั่นเองครับผมแต่ว่าความบันเทิงยังไม่หมดเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่าครับกับสาวคนนี้สาวโฟสกลรัตน์นั่นเองนะครับที่ล่าสุดมีข่าวอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าเพราะว่าเต้นแรงในคอนเสิร์ตนั่นเองงานนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ มาต่อกันที่สาวคนนี้เลยนะครับที่เพิ่งผ่านพ้นงานคอนเสิร์ตกามิกาเซ่ไปหมาดๆล่าสุดในงานเปิดตัวช่อง 2 ครับผมสาวโฟสกลรัตน์ก็ได้เผยถึงอาการเจ็บของหัวเข่าว่าตอนนี้เนี่ยอาการที่ได้รับบาดเจ็บจากการเต้นบนเวทีก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับผมเหตุผลเนี่ยน่าจะเต้นเยอะไปหน่อยนั่นเองในขณะที่หนุ่มนัทนะครับแฟนของเธอก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันครับผมแล้วก็ในงานเนี่ยก็ได้ส่งกำลังใจโอ้โหเป็นพวงมาลัยแบงค์มูลค่าร่วมถึง 20,000 มาคล้องคอในคอนเสิร์ตซึ่งเธอนะโอ้โหก็ตั้งใจจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกเลย ช่วงนี้นะครับก็ทั้งคู่ก็มีการเจอกันบ่อยมากขึ้นครับผมเพราะว่าต้องคุยเรื่องของผลิตภัณฑ์ครีมที่ทำร่วมกันซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ทำไปได้ถึง 80% แล้วเหลือแค่เคลียร์เรื่องการตลาดแล้วก็เร่งเปิดตัวให้ทันปีนี้อย่างแน่นอนครับผม
ค่ะเต้นเต้นแรงไปหน่อย <laughs> พี่นัทก็บอกว่าให้ทานยาค่ะแล้วก็เหมือนให้พันผ้าไว้จะได้ดีขึ้นนะคะตอนแรกตกใจเพราะว่าเห็นมีทีมงานมาบอกว่าเดี๋ยวพี่นัทจะให้พวงมาลัยเราก็เลยนึกว่าอ๋อโอเคคงจะเป็นอะไรแบบขำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเห็นปุ๊บเราก็แบบ <gasps> พี่นัท พี่นัทก็แบบมาเร็วมาเร็วคล้องคออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออแบบมีกำลังใจ <laughs> ยังไม่ได้เอาไปทำยังไม่ได้แกะเลยค่ะยังอยู่เป็นพวงอยู่ค่ะยังไม่ได้แกะค่ะก็คงเก็บไว้อย่างนั้นคงไม่แกะค่ะ <laughs> เป็นที่ระลึก
มาถึงข่าวของนางเอกกตัญญูอย่างสาวแพทณปภากันบ้างดีกว่าครับที่ล่าสุดได้มาอัปเดตเผยถึงเรื่องความรักของตนแล้วก็อาการของคุณแม่ด้วยครับว่าตอนนี้อาการของคุณแม่ดีขึ้นแล้วแล้วก็เป็นปลื้มที่มีคนเห็นตนเป็นแบบอย่างในเรื่องของความกตัญญูนั่นเองครับแล้วก็โหดีใจมากๆเลยที่ได้รับรางวัลลูกกตัญญูด้วย ยอมรับนะครับว่าความรักช่วงนี้มีความสุขดีซึ่งเผยนะครับถึงฝ่ายชายก็มีการให้ของขวัญวันเกิดเป็นกำไลข้อมือด้วยโอ้โหในขณะเดียวกันก็เผยถึงเรื่องคดีความกับพ่อของตนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดแต่ยอมรับครับผมว่ามีการวางแผนเตรียมไกล่เกลี่ยกันแล้วช่วงเดือนหน้านั่นเองครับ
รางวัลลูกกตัญญูหรืออะไรหลาย ๆ อย่างก็เป็นเพราะการแชร์นะคะ จากพี่ ๆ นักข่าวด้วย แล้วก็จากโลกออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องขอบคุณแล้วก็ขอบคุณที่น้อง ๆ บางคนที่เอาเราเป็นไอดอลในการที่จะใช้ชีวิตเนาะแล้วก็ทำงานดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้คุณแม่ก็สบายดีค่ะ ก็กลับมาปกติและก็แข็งแรงเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ไกล่เกลี่ยอยู่อะค่ะ ก็สรุปคร่าวๆนะคะ ยังไกล่เกลี่ยไม่รู้เรื่อง ทางศาลก็เลยนัดให้ไกล่เกลี่ยอีกหนึ่งรอบเผื่อว่ามันจะดีขึ้น
มาต่อกันที่ข่าวของหนุ่มคนนี้เลยนะครับที่ล่าสุดเนี่ยลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองโดยการเปลี่ยนสีผมเป็นพ่อหนุ่มผมทองนะครับสำหรับพระเอกหนุ่มอ้วนรังสิตที่ได้ออกมาเผยนะครับว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าประชดรักหรือว่าประชดเรื่องใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าเป็นเพราะว่าอยากจะทำเล่นเฉยๆโดยได้แรงบันดาลใจมาจากพี่เวฟสาลินนั่นเองครับแค่นั้นเองทั้งนี้ก็ไม่ได้ทำเพราะว่าเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องของดวงอีกด้วย ส่วนเรื่องของผลกระทบเนี่ยตอนนี้ก็มีกระทบกับงานละครเหมือนกันครับซึ่งอาจจะมีการพ่นสีทับหรืออาจจะต้องย้อมกลับไปเหมือนเดิมก็อาจจะต้องขอรอดูอีกทีนึงแต่ว่าโหยอมรับเลยว่าชอบมากๆกับลุคนี้ครับผม
ไปเห็นพี่เวฟสาลินครับกับแฟนเขาทำหัวทองมาในช่วงนั้น แล้วเขาบอกว่าเขาเหมือนแว้นโชคชัยศรีมากเลย ผมก็เลยอยากจะเป็นแว้นอ่อนนุชครับผม ก็เลยไปทำมาบ้าง ไม่ได้ประชดรักหรือว่าอกหักหรืออะไรครับ ไม่มีครับ เพราะว่าชีวิตก็มีความสุขดีครับก็สงสารน้องเขาเห็นมีคอมเมนต์อะไรแบบเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ยังไงก็ขอโทษผ่านทางนี้เลย คือรูปไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยครับ ก็แค่แซวกันขำๆเองไม่ได้มีอะไรครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเต็มอิ่มกันหรือเปล่ากับวันบันเทิงวันนี้ที่วูดเอามาให้แต่ว่าถ้ายังไม่เต็มอิ่มเนี่ยช่วงหน้าวูดมีเรื่องราวดีๆมายิ้มกันต่อกับหนึ่งสาวครับผมแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นสักครู่เดียวนะใน WOWบันเทิง
Wow Bunthoeng บันเทิง
กลับเข้าสู่ช่วงนี้ของ Wow Bunthoeng นะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเราจะพาไปยิ้มกันต่อกับสาวคนนี้เลยน้องเมสไซ Wow Bunthoeng แต่ว่าจะยิ้มเรื่องอะไรไปหาเธอกันเลยครับ
ว้าว อมยิ้ม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและสวัสดีพี่วุฒิด้วยนะคะพบกับแม่ไซเช่นเคยค่ะในว้าวอมยิ้มค่ะ วันนี้แม่ไซจะพาไปเอาใจสาวๆกับ 5 หนุ่มสุดฮอตในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 17 ที่ประเทศเกาหลีค่ะ ซึ่งก็ได้มีพิธีปิดไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง พวกเขาจะเป็นใครจะหล่อจะฟินจะล่ำขนาดไหนไปดูกันเลย มาดูคนแรกของเรากันเลยค่ะ ฉลามหนุ่มแดนมังกรอย่างหนิงซีเถาวัย 21 ปีเจ้าของความสูง 188 เซนติเมตรที่ทำผลงานด้วยการคว้า 4 เหรียญทองในการแข่งขัน 4 รายการด้วยกันค่ะ เขายังพกหน้าหล่อๆขาวตี๋พร้อมซิกแพคกระชากใจสาวๆมาฝากด้วยนะคะเนี่ย หล่อล่ำจริงๆค่ะ มาต่อกันที่คนนี้เลยค่ะ นักว่ายน้ำชาวเกาหลีคนพาร์คเทฮวนวัย 25 ปี สูงถึง 183 เซนติเมตรหล่อชนิดเรียกได้ว่าหลุดมาจากซีรีส์เกาหลีเลยล่ะค่ะ แถมผลงานก็ไม่เป็นรองใครคว้ามาได้ถึง 2 เหรียญเงินและ 6 เหรียญทองแดง แหมทั้งหล่อทั้งเท่แบบนี้จะไม่ปลื้มได้ยังไงล่ะคะ ไม่พูดถึงคงจะไม่ได้แล้วล่ะค่ะสำหรับนักฟุตบอลกองกลางลูกครึ่งไทยสวิตอย่างชาลีชัปปุย ที่เรียกได้ว่าจัดจ้านทั้งความหล่อและฝีเท้าจริงๆเลยล่ะค่ะ แต่ยังไม่หมดนะคะเขายังมีความน่ารักอีก
100% Thai.
นี่ครับ เดี๋ยวมาดู <laughs> เดี๋ยวมาดูว่าเขายืนยันนี่ครับ ดูกันชัดๆครับบอก
แหมเป็นคนไทยภาษาไทยแข็งแรงจริงๆนะคะเนี่ย ถ้าพูดถึงแบดมินตันก็ต้องคนนี้เลยล่ะค่ะลียิงเดย์วัย 20 ปีค่ะ ที่การันตีได้ว่าเกาหลีเป็นประเทศที่ไม่เคยขาดหนุ่มหน้าตาดีเลยล่ะค่ะ มาดูลูกตบของเขากัน แข็งแรงจริงๆนะคะเนี่ย แหม สุดๆไปเลยล่ะค่ะ มาดูคนสุดท้ายของเรากันบ้างค่ะ โจเซฟ ไอแซค สกูลิงค่ะ ฉลามหนุ่มชาวสิงคโปร์อีกคน ที่หล่อล่ำสไตล์หนุ่มตะวันตก แถมยังทำผลงานได้ยอดเยี่ยม คว้าเหรียญทองไปในประเภทผีเสื้ออีกด้วย แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เขายังรักสัตว์เป็นชีวิตจิตใจอีกด้วยล่ะค่ะ แหมความน่ารักของเขา แหมสอนโลมาว่ายน้ำแล้วอย่าลืมมาสอนสาวๆแถวนี้บ้างนะคะ หวังว่าวันนี้ 5 หนุ่มของเราจะทำให้สาวๆหลับฝันหวานไปทั้งคืนเลยละค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณชุดสวยๆของแม่ทรายจาก นิสา and Friends Band ด้วยนะคะ แล้ววันคราวหน้ามาพบกันใหม่กับว้าวอมยิ้มค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่วุฒิคราวหน้าจะเอาสาวๆสวยๆมาฝากนะคะ
ขอบคุณ ได้เลยโอ้โห
วันนี้ดูหนุ่มๆไปก่อน
<laughs> ได้ขอบคุณน้องแม่ทรายเลยนะครับสำหรับความน่ารักน่ารักยิ้มยิ้มแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ยามค่ำคืนเดี๋ยวเราไปต่อกับสกู๊ปดีๆจากคุณป่านระวีกันเลยดีกว่าครับผมกับงานดอกไม้ประจำปี 2557 จะสวยแค่ไหนติดตามเลยครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะว่าพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่โรงแรม Swiss Hotel Park ในเลิศแบงคอกค่ะ กับงานแฟชั่นโชว์การกุศลดอกไม้ประจำปีครั้งที่ 28 ค่ะ ซึ่งภายในงานจะมีดาราท่านไหนมาโชว์บ้าง ต้องรอติดตามกันนะคะ
เป็นอีกหนึ่งงานเลยนะคะที่รวมบรรดาเซเลบริตี้และพระเอกนางเอกใจบุญไว้อย่างมากมาย กับงานดอกไม้ประจำปีครั้งที่ 28 ของโรงแรมสวีทโฮเทลในเลิศปาร์คแบงคอก โดยมีบริษัท JSL Global Media จำกัด เข้าร่วมจัดงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ เพื่อหารายได้มอบให้กับ 3 องค์กรที่ต้องการความช่วยเหลือ อาทิ กองทุนโครงการฟันเทียมพระราชทาน มูลนิธิคนพิการไทย และโรงเรียนตำรวจชายแดนบ้านใบอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ ซึ่งงานในครั้งนี้นะคะจึงได้มีการจัดแฟชั่นโชว์การกุศล ภายใต้คอนเซปต์เก๋ๆอย่างความมหัศจรรย์แห่งมวลดอกไม้ และพฤกษาเขตร้อนในสวนนายเลิศ จากเหล่าดาราเซเลบริตี้ที่นำโดยแพนเค้กเขมนิจ ขวัญอุสามณี อ๋อมอรรคพันธ์ และนักแสดงอีกมากมายมาร่วมเดินแฟชั่นกันค่ะ จากนั้นนะคะก็ปิดท้ายด้วยการเดินรับบริจาคเงินใส่กล่องบริจาคของทางโครงการ จากผู้ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ รวมทั้งเปิดโอกาสให้ถ่ายรูปกับพวกเขาได้อย่างใกล้ชิดและเต็มที่เลยค่ะ โดยเงินรายได้ทั้งหมดจากครั้งนี้นะคะ ก็จะรวบรวมและนำส่งบริจาคให้กับโครงการต่อไปค่ะ อนุชาบริบาลถ่ายภาพ น้องวาว Wow Bunthoeng รายงาน
โอ้โห ถือว่าละลานตาไปด้วยความสวยหล่อเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณน้องวาวาบันเทิงด้วย กับสกู๊ปดีๆ งานดอกไม้ประจำปีนั่นเองครับ และนี่ก็คือทั้งหมดเลยนะครับ กับความสนุกสุขหรรษานะครับ ของเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงที่วูดได้เอามาฝากคุณผู้ชมประจำคืนนี้วันจันทร์ที่ 6 ตุลาคมนั่นเองครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตามจริงๆ แล้วก็กลับมาเจอกับ Wow Bunthoeng ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ 5 ทุ่มตรงเป็นต้นไปที่ TNN 24 วันนี้วูดแล้วก็น้องเมสไซต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Wow Bunthoeng